ได้ครับ
แย่โอ้ยสัตว์เอาอะไรมามั่นใจ
จมูกจะบานหมดแล้วเนี่ย
กินได้นะ
กินได้
คิดเหี้ยแต่ละอย่างให้กูมานั่งแดกขิงดมขิงเนี่ย
สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับเราอีกแล้วนะครับผมกับละอองไฟคาเฟ่นะครับผมวันนี้เราจะมาทำอะไรเหมือนเดิมครับในถุงกระสอบนี้ มันจะมีของให้พวกคุณทายว่าในเนี้ยมันมีอะไรบ้างคืออะไรบ้างอาจจะเป็นของกิน
อ่า
หรือไม่ใช่ของกิน
ทำเหี้ยอะไรอีกเนี่ย
ผมจะเอามาให้พวกเขาทายโดยการที่ให้ดมอย่างเดียวผมจะให้ดมผ่านจมูกทีละคนถ้ายังไม่มั่นใจขอตัวเลือกขอตัวเลือกมาว่าคือการได้จับยังไม่มั่นใจให้ชิมครับแต่คุณจะต้องเคี้ยวจนกว่าผมจะบอกว่าพอ
โอ้โหย
แล้วค่อยคายออกมาครับผม
กินได้นะ
กินได้ครับผมกินได้ กินได้ครับกินได้อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูของที่เราจะทำโทษก่อนนะครับผม
มีทำโทษด้วยเหรอ
อ่า
คือถ้าตอบผิดโดนเลย
ก็ใช่ครับขอตัวเลือกก็โดนเลย
ลงโทษคือกูต้องเจ็บตัวก่อน
ใช่ครับแล้วถ้าผิดก็โดนลงโทษอีกผมจะโชว์แต่ ตัวลงโทษนะครับผม
หายากขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ยเหี้ย
อ่ะ นี่ครับผม นี่คืออะไรทุกคนรู้จักไหมครับตัวหนีบผ้านะครับผมซื้อใหม่ๆสดๆนะครับมันก็จะแข็งกว่าที่อยู่ตามบ้านที่เราใช้ทั่วไปนะครับผมแล้วก็นี่ก็เป็นตัวหนีบธรรมดาที่เราใช้กันทั่วไปนะครับตัวเล็กแล้วก็นี่ก็เป็นตัวใหญ่นะครับผม สองอันนี้หนีบแม่งเข้าไปหูปากจมูกนิ้วหนีบเข้าไปครับผมหนีบเข้าไปให้ผมไปเตรียมของมาดีกว่า ตอนนี้ผมจะทำการปิดตาทุกคนก่อนก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันฝากช่องไว้ก่อนแล้วกัน
ครับผม
ใครที่ชอบเราใครที่ติดตามเราอยู่แล้วก็ขอบพระคุณมากครับผมั
คร บ
ส่วนใครที่ยังไม่ติดตาม รีบไปกดเดี๋ยวนี้เลยนะ
แล้วเขาจะกระทืบเอาใจเย็น
อ๋อไม่ใช่นะครับผมทีมงานผมหัวเราะใหญ่เลย
ฝากไว้ด้วยนะครับกับ
อ่ะ
YouTube ช่อง YouTube นะครับละอองไฟคาเฟ่ครับผม
ครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดไลค์
กดด้วย
กดให้ด้วยนะครับเมื่อกี้ผมพูดเล่นครับ
ครับผม
อ่ามาแล้วครับทุกคน มันต้องอลังการกันนิดหนึ่งนะฮะ นี่เลยทุกคนผมจะให้คุณผู้ชมดูอย่างเดียวนะฮะคนพวกนี้ไม่ได้ดูหรอก นี่ครับ ทุกคนรู้จักไหมครับคืออะไร เฮ้ยเฮ้ยแอบดูนะให้ดมทีละคนเริ่มจาก
นึกว่าได้จับ
พี่ต่อก่อน
ไหนวะ
ผมจะให้ดมประมาณห้าวิผมจะนับหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม
ผ่านผ่าน
สี่ห้าผ่าน
มึงมึงมึงเข้าใกล้ๆอีกนิดก็ได้
หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหมดเวลาครับ
โอ้ยสัตว์ยากว่ะเขียวๆอ่ะ
ใช่ใช่
แต่ขมเนี่ยกลิ่นขมขมอ่ะ
อืมพูดถูกใช่ครับ กลิ่นขมมากเขียวๆชิวด้วย
มั่นใจแล้วตอบครับ
โอ้ยสัตว์เอาอะไรมามั่นใจมึงเอาอะไรมามั่นใจเหี้ย
มั่นใจไหมครับ
ไม่เลย
คิดว่าตอบถูกไหม
ไม่นะ
ไม่ใบหน่อยได้ไหม
เออ
ใบได้อีกไหม
เป็นของสีเขียวครับ มีใครตอบได้ไหมครับ
ผักกาดอ่ะ
อ่ะผิดเอาไปหนึ่งก่อน
โอ้ยเหี้ย
ผิดเอาไปหนึ่งก่อนครับผม
โอ้ยสัตว์
ผิดเอาไปอย่าจะจับอย่าขยับ
อ้อย
พี่ตัวตอบครับ
ผักชีเปล่าวะ
ผิดก็เอาไปอีกหนึ่งครับผม
อ้าวชิบหายแล้วกู
เอาไป
สนุกแล้ว
พี่ตัวตอบครับ
อืม
เป็นตัวไหนกันตัวตัวแบบ
เอาพี่ต่อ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 
มาคอรี่ครับ
เอา
ยืนยันคำเดิม
เอาไปหนีบครับเอาไปหนีบครับ
อ้าว
เหี้ยเมื่อกี้มึงตอบเลยนะ
ผักชี
ผมจะให้จับคนละสามวิเท่านั้นนะครับ จับครับ
ได้สองมือไหม
ได้สองมือครับหนึ่งสองสามหมดเวลาครับ
โอเคครับ มาละครับ
พี่ตัวครับ
กูขอจับบ้างสิ
หนึ่งสองสามครับ
อ๋อ
พี่โฉครับ หนึ่ง
อ่ะ
อ่ะ
รู้แล้ว
อะไรครับ
รู้ครับ
อ่ะ
ตอบครับ
มาลากินกครับ
อ้าว
อ่าใช่ครับใช่ถูกมาลาคิโน
แน่ใจนะ
แน่ใจ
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 ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
แน่ใจครับ
ครับ
อ่ะเอาเป็นว่า ถูกต้องครับผมให้เปิดตาได้
เย้
ไหนดูใช่
โหยสัตว์รู้หมดเลย
ถอดได้แล้วเหรอ
ทำไมมัน ไม่เคยได้กลิ่นมาจริงๆว่ะ
ถอดได้แล้วยัง
ถอดได้แล้ว
ต่อได้ครับต่อได้ให้ดูได้ อ่
โอ้โห
อื
า
มเหี้ยดีนะไม่ได้ชิมไม่สัตว์
อร่อยแน่
เฮ้ย
ดีดีดีลักษณะเป็นเอกลักษณ์
ถือว่าเก่งมากนะทุกคนนะแค่จับนี่คือรู้เลยแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็มันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนาะสำหรับของต่อไป รายการต่อไปนะฮะเป็นอะไรมาดูกัน
อ่ะ
รับกลิ่นครับผม หนึ่งสองสามสี่
ใกล้ๆหน่อยดิไม่ได้กินเลย
ห้าอืมนั่นไก่ติดจมูกแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะพี่โฉครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ทำไมมันได้กลิ่นคาวๆวะ
ๆอืม
กินข้าว
อะไรวะ
อ่ะ
เชี่ยนี่แดกได้จริงปะเนี่ย
ผมเตรียมตัวหนีบไปแล้ว
กูขอเลยสัตว์
ขอเลยก็เอาไปอีกหนึ่งครับผม
เออผมขอตอบได้ไหม
เอา
อ้าวตอบได้ครับผมแต่ตอบผิดโดนสองนะครับผม
อ่าเนื้อหมูครับ
อ่ะผิดครับเอาไปสอง
อ้าวชิบหายแล้วกู
สองคะแนน
กูขอตัวเลือกกู
เอาไปสองตัวหนีบครับผม
กูต้องได้จับใช่ไหมเนี่ย
เออ
อ่ะ
กูก่อนดิ
พี่ต่อครับพี่ต่อครับ พี่ต่อตอบ
ตอบอะครับ
ไอสัตว์มึงไม่รอตอบพวกนี้เลยล่ะไอ้เหี้ย
อ้าว
กุ้ง
อ่ะเอาไปสองครับผม
โอ้ยเหี้ยกุ้งก็ไม่ใช่
อะไรวะ
ใบหน่อยเด้ของข่าวป่ะ
อันนี้ไม่ใบ้ดีกว่า
พี่ตอบพี่ตอบก่อนพี่ตอบก่อนเดี๋ยวไม่เท่าเทียมสิครับ ต้องตอบก่อน
พี่โฉตอบไปแล้ว
กูขอกูขอตัวเลือกกูหนีบค้างกูยังไม่ได้จับเลยไอ้เหี้ย
พี่โฉจับครับ สามวิ
ไหนกูยังไม่ได้จับเลย
หนึ่งสองสามพอครับ พี่ต่อพี่ตัวครับ หนึ่งสองสามหมดเวลาครับ
กูรู้แล้ว
อ๋อ
หนึ่งสองสามหมดเวลาครับ
โอเค
ตอบครับ
เฮ้ยนี่ง่ายว่ะ
หอมใหญ่
หอมใหญ่
หอมหัวใหญ่
ใช่
หอม
ใช่
หอม
หัวใหญ่
หรือเปล่า
หัวใหญ่หอมหัวใหญ่ใช่
ใช่ใช่
แน่ใจนะ
ปลายมันใช่
อ่า
ถ้าไม่ใช่ผมนี่เพิ่มอีกสองนะ
อ่า
อ่า
เย็ดเค
ให้ตอบดีๆ
เฮ้ย
มันก็ไปปลาย
ขอตัวช่วยแล้วกัน มีตัวช่วยอีกไหมอ่ะ
อ่ะตัวช่วยที่สาม
มึงจะชิมเหรอมึงจะชิมเหรอ
ตัวช่วยที่สามผมให้ชิมแต่
อ่ามา
แต่อีกเหรอ
แต่
เคี้ยวจนกว่าผมจะบอกให้คาย
อ่าได้
อ่ะงั้นกูเอาด้วยกูไม่มั่นใจหัวหอมแล้วไอ้เหี้ยแต่ปลายมันก็
อ่ะ
มันใช่ปะวะ
เออแม่งเหมือนจะ
มันเหมือนจะใช่แต่มันพูดให้
มันพูดคือ
ดูเหมือนไม่ใช่
อ้าวก็ผมก็แค่
มันคือมันระแวงมากเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ผมก็แค่ถามเพื่อความแน่ใจ
จับอีกรอบได้ไหม
อ่ะ
เอาไปอีกหนึ่งนะครับผมเอาไปอีกหนึ่ง
อ่ะขอตัวช่วยแดกเลยอ่ะ
อ่ะ
อ่าอ่ากินเลยดีกว่า
พี่ตัวเอาไหมครับ
โอ้ยเหี้ย
เอาเอา
เอาตัวช่วยนะครับเอาไป อ่ะพี่ต่อครับโอ้โหแม่งเอานิ้วนี้ซะด้วย
มี
อาปากครับผม อย่าดมนะอาปากกว้าง เคี้ยวครับเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
อืมได้กลิ่นก็รู้แล้วไอ้สัตว์
เคี้ยว
ได้กลิ่นกูก็รู้แล้ว
เคี้ยว
ชัดละ
เอาคายได้ครับผมคายได้คายได้
หลุดแล้วเฮ้ย
คายได้อ่า อย่าเพิ่งตอบครับ พี่โฉครับ
กูกูตอบเลยไป
ไม่ได้ครับไม่ได้
กูได้กลิ่นแล้ว
ขอแล้วต้อง
ตัวช่วยแล้วพี่
ขอแล้วต้องกินครับผม
เหี้ยเผ็ด
อาปากครับ เคี้ยวครับ
อืม
เคี้ยวเคี้ยวครับ
อืม
เคี้ยวครับผม
ไอ้เหี้ย
เคี้ยวเคี้ยวอ้าวคายได้ครับผมคายคายถังขยะอยู่นี่ครับ อ่าคายได้ครับ
แย่ไอ้เหี้ยแผลปาก
พี่ตัวครับพี่ตัวครับ
อืมขึ้นจมูกเลยเหี้ย
กู เปลี่ยนใจได้ไหม
ไม่ได้ครับเคี้ยว
โอ้โห
เคี้ยวครับ
ไอ้เหี้ยยังติดปากอยู่เลยอ่ะ
เคี้ยว เคี้ยวครับ เคี้ยวอ่าคายได้ครับผม
มีน้ำล้างปากไหมเนี่ย
แหละ เอ้ยกูยังเหลืออีกชิ้นนึง
อุ้ย ไอ้เหี้ย
ตอบครับ
หอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่
ไอ้เหี้ย
อ่าถูกต้องนะครับผม
โอ้ไม่น่าไม่น่าหลงกลมัน
ไม่น่าเออ
ให้ดูครับให้ดูครับให้ดู
ไหน
อ่าหอมหัวใหญ่ครับผม
อืมไอ้เหี้ย
อ้าวโห แล้วก็ถูกอยู่แล้ว
โอ้โห แม่แม่ครัวก็หั่นให้ซัมเบอร์เลอร์มันเถอะ
อ้าว
อืม
เหี้ยฉุนจมูกเลย
อ้าว เอานิ้วออกได้ครับผม
แล้วทำไมตอนแรกมันขาวอ่ะ
เออ
อ้าว
กูข้องใจ
ผมไม่แน่ใจมันอาจจะเป็นกองที่อยู่รวมๆกันอยู่ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเจออะไรผมก็ไม่รู้แต่รู้ว่าของกินได้ครับผมง่ายที่สุด
ง่ายเหรอ
ง่ายที่สุดครับผมเพราะฉะนั้นผมจะเพิ่มเลเวลนะครับเป็นไม่หนีบนิ้ว
อะไร
แล้วผมให้ดมปุ๊บให้ตอบเลย ถ้าตอบผิด ผมหนีบปากหนีบหูนะครับผม อย่างแรกผมจะหนีบปากก่อนแล้วกันสองครั้งหนีบสองอันที่ปากนะ
สองอันด้วย
ใช่ครับผมถ้าตอบผิดนะ
เหี้ย
อ่ะผมจะเหมือนเดิมกติกา ดมสองวิครับผม
โอ้โห
ทำไมมันลดลงเรื่อยๆวะ
มันลดลงเรื่อยๆเลย
อ่ะสามวิสามวิสามวิอ่ะสามวิ
มันมันขยับได้ด้วยวะ อ๋อไม่ใช่เหรอ นี่กูจินตนาการไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยไอ้เหี้ย
อ่ะให้ดมนะครับ
ปีนะครับจินตนาการ
สามวินะสามวินะ
เอายัง
หนึ่งสองสามพอ
ฮะ
พอแล้ว
เฮ้ยเหี้ยไวขนาดนั้นเลยเหรอ
กูยังไม่ได้แตะกลิ่นเลย
มันง่ายมากทุกคนต้องตอบได้ หนึ่งสองสามครับผม พี่โฉดมแล้วนะเมื่อกี้นะ
ฮะ ฮะเฮ้ยไอ้เหี้ย
เอาอะไรมาให้กูดม
หนึ่งสองสาม
แทบไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะ
ตอบครับ
ขอตัวช่วยดีกว่า
โห
ตอบเลยเกมนี้ห้ามขอตัวช่วยก่อนต้องตอบก่อนนับหนึ่งถึงห้าตอบครับหนึ่ง
ไม่ได้กินอะไรเลย
สอง
อืม
สาม สี่ห้าตอบ ถ้ายังไม่ตอบผมจะหนีบหูไปแล้วนะ
เนื้อหมูเนื้อหมู
เดี๋ยวผม อ่ะมาพี่ตัวโดนหนีบก่อน ทุกคนตอบพร้อมกัน
กู
อ่า ไอ้เหี้ยเป็นผักหรือเปล่ากูยังไม่รู้เลยเนี่ย
เออเอ้ยโอ้โห เจ็บ
กูได้กลิ่นของหัวใหญ่อยู่เลยนะ
มะนาวโอ้ยเหี้ย
ทีนี้ผมจะให้ทุกคนจับนะครับจับอย่างเดียวนะ
ขอแดกเลยได้ไหม
จับจับได้อย่างเดียวครับจับได้อย่างเดียวผมจะให้เขาจับนะครับ เป็นเวลาสามวิพอเพราะง่าย จับครับคุณต่อ หนึ่งสองสามพอครับ
โอเค
อ๋อไอ้เหี้ย
พี่ตัวครับ
มันไม่มีกลิ่นนะสิ่งนี้
หนึ่งสองสามพอครับ
อ๋อ
พี่โฉ หนึ่งสองสามพอครับ
ทำไมมันดู
ตอบครับ
ใช่เหรอวะ
มันก้ำกึ่งพี่เป็นไป
มัน
ก้ำกึ่งเหรอคล้ายๆ
ได้ทั้งสองอย่าง
มั่นใจไหมครับ
ถั่วฝักยาวอ่ะกูตอบแล้วไอ้เหี้ยเจ็บก็เจ็บ
ผักบุ้ง
อ่าพี่ตัวตอบกับบุ้งพี่ต่อตอบแล้วครับ
กระชาย
กระชายนะ อ่าที่เหลือตอบตอบตอบถูกไหมครับ
เออว่ะ อะไรอ่ะ
ที่เหลือตอบถูกไหมเอาไม่ถูกก็ไป
โอ้ยเหี้ยโอ้ยโอ้ย
อ่าพี่ตัวครับ
อืม
เอ
โอ้ย
้ย
มึงคิดเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
ทีนี้ผมจะให้ชิมครับ
เอาแล้วเหี้ยต่ออ่ะ
ก็ให้ชิมทุกคนครับ ผมจะให้ชิมอาปาก
อ่ะ
เคี้ยวครับเคี้ยว
เอาเย็ดแค่
อาปากเคี้ยวครับ
อืมไอสัตว์
เคี้ยว เคี้ยวครับ
ร้อย
เคี้ยวเข้าไป
อืมรสชาติเยี่ยมมาก
เคี้ยวครับอ้าวใครได้พี่ตัวใครได้
อ๋อ อ่า
อ่าพี่โฉใครได้ครับ
อ๋อชัดเลยกูได้กินแล้ว
อืมไอสัตว์ ร้อยเหี้ยไอตอบแม่งตอบถูกนี่หว่า
โอ้ย
ไอสัตว์
ตอบครับ
กระชายกระชาย
อ่า
โอ้ยเอาออกกันนะ
วิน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 
เปิดได้ครับเปิดได้เปิดได้เลย
โอ้ยเหี้ยจับหู
เมนูของเราวันนี้ กระชายครับผม
โอ้โห
โอ
กระชาย้
ย อ่าขมแสบลิ้น
ตอนแรกนึกว่าพริก
ตอนแรกก็พริกเหรอ
เออ
เออตอนแรกกูคิดว่าจะมาถั่วฝักยาวทำไมมันมันไม่ไม่ต้องตัดไว้เหี้ยมันมาแบบสั้นๆวะ
เออ
แม่งก้ำกึ่ง
เดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปกันดีกว่าว่ามันเป็นอะไร
เฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ
เฮ้ย
มึงเอามากี่อย่างเนี่ยไอ้เหี้ย
อีกเยอะ ฟังเสียง
ไปเรียกแม่บ้านมาสิ
ขยับได้เหรอ ของแข็งเหรอ
อ่ะผมจะให้คุณผู้ชมดูก่อนเนาะ
อะไรวะ แข็งแข็งขยับได้เหรอ
อ่ะ
กูมีในใจแล้ว
ผมจะให้ดมครับ
มีในใจแล้ว
สามวิ หนึ่งสองสามพี่ตัวสามวิหนึ่งสองสาม
กินขึ้นจมูกเลย
พี่โฉสามวิหนึ่งสองสาม
อะไรวะ
หอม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 แดงแล้วกัน
อย่าเพิ่งตอบครับอย่างต่อไป ดมครับหนึ่งสองสามดมครับหนึ่งสองสาม
อะไรวะอันที่สอง
ดมครับหนึ่งสองสาม
ยากทั้งนั้นเลย
อย่างแรกคืออะไรครับทุกคน
อ่าของผมขอเป็นหอมแดงแล้วกัน
อ่ะกูตามไปตัวเลยอ่ะ กูคิดไม่ออก
สารส้ม
ฮะ
สารส้ม
มันแดกได้เหรอ
อ้าวไปคนที่หูคนละสองครับผม
ไอ้เหี้ยสารส้ม
มันไม่รู้อะไรจริงๆมั่วเลย
อ่ะ หูที่จมูกด้วยอ่ะที่จมูกด้วย
กูละมั่วเลย
อ่ะ
เบาๆโอ้โห
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องชิมนะฮะ
อืมโอ้โหอีอ่ะ
อ่า
อืม
มันคืออะไร
กูจะอ้าปากกิน
อือหือไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอามันลึกด้วย
อือหือ
โอ้โห
อ้าว
ย
ตอบครับ
อะไรล่ะ
อ๋อลืมให้จับลืมให้จับ
ไอ้เหี้ย
ให้จับอันนี้ให้จับแค่รูปๆนะครับ
เร็ว
กูก่อนใช่ไหมอยู่ไหน
อ่ะพี่ต่อครับ
ไหนวะ
หนึ่งสองพอครับพอครับอย่าอย่าพี่ตัวครับ จับครับ
โอ้ยเหี้ย
อย่างแรกนะครับอ่าพอ
เอาไอ้เหี้ยจับตัวแต่นิ้ว
พี่โฉ
อะไรอ่ะ
หนึ่งสองพอครับ
เชี่ยอะไรอ่ะ
อ่าอย่างที่สองนะครับจับครับให้รูปให้รูป อ่า
อ่ะ
พี่ตัวตอบ
อันนี้กูรู้ละ
อ่ารูปรูปรูป อ่า พี่ต่อตอบ รูปรูปเร็วรูปรูปแล้วก็ตอบ สองอย่างคืออะไร
มะกรูด มะกรูดอ่ะ
มา
มะกรูดกับแครอทอ่ะ
อ่ะคนต่อไปครับ
อ่าไอ
มะกรูดแครอทเอ้ยมะมะกรูดอีกอย่างหนึ่งไม่แน่ใจ มะนาวแล้วกัน
อ่าอัน อันที่สองมะกรูดแต่อันแรกอะจับเต็มๆเลยนิ้วมือมึงแน่นอนอะ แหม
อ่ะผมให้ลูกอีกทีอ่ะ
โอ้ยเหี้ยอย่านานเลยสัส
พอ อ่ะเร็วๆตอบทุกคนตอบ
จมูกชาไอ้เหี้ย
มันฝรั่งกับมะกรูด
เออเป็นไปได้ว่ะ
ตอบครับ
อ่าอันนี้คืออย่างแรกก่อนใช่ไหมที่จะให้ชิมเนี่ย
ใช่ครับผม
สัตว์ไม่ใช่แดกพร้อมกันนะไอ้เหี้ย
อาปากครับ อ้าวเข้าไปเคี้ยว
อือหือ
เคี้ยวครับเคี้ยว
โอ้ย
เคี้ยวครับอาปากเคี้ยวครับ
อื
โอ้กิน
เคี้ยว
ม
อาปากเคี้ยวครับเคี้ยวครับเคี้ยวอย่าเพิ่งคายอย่าเพิ่งคาย
โอ้ยสัตว์
โอ้
อาพี่ต่อคายได้
ย
อืม
โอ้
พี่ตัวคายได้
งีบขายไอ้สัส
พี่โฉคายได้ครับ
เออขอชวนน้ำลายด้วยได้ไหม
เอาถุยครับ
อ๋อไอ้เหี้ยกูจะ
อ่ะ
โอ้ยโอ้ย
แตก
มั่นใจแล้วตอบครับ
โอ้โหแสบลิ้น
โอ้ย ขิง
ใช่ขิง
ขิง
ใช่หรือเปล่า
ขิง
ขิง
ได้ไหม
ใช่
ได้ดิไอ้เหี้ยแดงขนาดนี้แล้ว
ใช่ แสบลิ้นเลย
เออ
เอ้ยมะกรูดถูก
ดีนะมะกรูดยังได้
ถูก
ไอสัตว์ถอดก่อนแล้วไอ้เหี้ย
จมูกก็แม่งเจ็บชิบหายเลย
อ้อย
โอ้ยเมื่อกี้มึงมึงมึงแกล้งโดนปะเนี่ย
อันนี้คือสองอย่างสุดท้ายแล้วใช่ไหม
อันนี้จะเป็นอย่างสุดท้ายแล้วครับผม
อย่างสุดท้ายด้วยคือชิ้นเดียว
สองชิ้นนี่แหละ
มา
หนึ่งสองสามสี่
ไม่ชัด
หนึ่งสองสามสี่
คมๆเลยแจ๊ะ
หนึ่งสองสามสี่ เป็นอะไรครับ อย่าเพิ่งตอบเก็บไว้ในใจ
ไอ้เหี้ย
ต่อไปครับ หนึ่งสองสามสี่ ต่อไปครับหนึ่งสองสามสี่
กลิ่นขิงยังอยู่ในจมูกกูเลย
พี่โจครับหนึ่งสองสามสี่
เปรี้ยวอันนี้เปรี้ยว
แน่ใจหรืออ้าวไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่าเอาเป็นว่า
กลิ่นมันเปรี้ยว
ทายดีกว่าสองอย่างนี้คืออะไร อย่างแรกคืออะไรอย่างที่สองคืออะไรครับ
อ่ะกูตอบอย่างหลังก่อนเลย
อะไรครับ
ใบโหระพา
อ่ะ อย่างหลังเป็นใบหัวละพานะครับ คนอื่นครับ
อย่างแรกไม่รู้อ่ะ
ลอกครับ
อ่ะ
ฮะ
ลอกพี่เขาเลยไม่ได้กิน ตอนนี้ยังได้กลิ่นขิงอยู่เลยเนี่ย
ผ่านนะ อ่ามะเขือเทศกับกระเทียมแล้วกันนะ
เคี้ยว
อ๋อ
อย่าพูด
ไปตัวก่อน
เคี้ยวครับเคี้ยวเข้าไปให้หมด
ดังก๊อปเลยอ่ะ
ให้หมดอย่าพูดครับ
เชี่ยอะไรก็ดังก๊อป
อือหืออร่อย
เคี้ยวให้หมดครับ อย่าพูดอย่าพูด
อือหือ
หยุดไว้ก่อนอย่าเพิ่งพูดครับอย่าเพิ่งตอบ
เหี้ยอะไรอ่ะ
เคี้ยวให้หมดครับ เคี้ยวเร็วเร็วเคี้ยวเร็วเข้า เคี้ยวครับเคี้ยว
อืม
อื้อหือจะน้ำปลาหวานแจ่มไหมพี่
ครับ กินให้หมดครับ
เคี้ยวไม่ไหวเหี้ยเปรี้ยว
กินให้หมดครับกติกาคือเป็นกติกานะครับต้องกินให้หมด
อื ม
กินให้หมดครับ
อืมไอ้ที่ขนลุกเลย
อย่าเพิ่ง
พอ
อืม
เปิดตากินให้หมดเร็วๆครับเร็วๆชิ้นนี้ที่กินอยู่คืออะไรครับผม
กลืนไป
มะขามอ่อนครับ
มะขาม
อ่า ทุกคนตอบ
มะขามอ่อน เปรี้ยวชิบหายเลยสัตว์
เปิดตาได้ครับ อันนี้คืออย่างแรกนะครับ
อือหือไอ้เหี้ย
มีพริกเกลือไหมอะ
มันนำมาจากไหนหัวละพา
เอาออกได้ยัง
เอาออกได้ครับผม
โอ้ย
อะไรกับอะไรวะ
เจ็บจมูกอือไอ้สัตว์
กูแต่แม่งอร่อยว่ะ
อร่อยนะ
รอบนี้เออแม่งแม่งตัดทุกอย่างในปากกูทิ้งไปหมดแล้ว
อย่างสุดท้ายทุกคน
ตัดสมองกูทิ้งเลยเหี้ยเปรี้ยวชิบหายไอ้เหี้ย
อ่ะเดี๋ยวผมจะหนีบนิ้วนะครับ
อืมขนลุก
สิบนิ้วเลยเพราะว่าทุกคนตอบผิดนะครับ
โอ้โห มึงให้กูไปลำฟ้อนเล็บหรือไงไอ้สัตว์
อ่ะใส่ทุกคนใส่เองครับผมสิบนิ้วใส่เข้าไป
พอเหรอ
ไม่พอก็ไม่เป็นไรครับ อ่ะคนละห้าพอคนละห้าพออ่ะ
คำเดียวนะ
ใส่ไปคนละห้านิ้วห้านิ้ว ใส่ไป
ทำไมกูต้องมาลงโทษตัวกูเองวะไอ้เหี้ย
เร็วๆครับ
โอ้ ทำไมกูต้องมาลงโทษตัวกูเอง
มันจะพอสิบนิ้วไหมเนี่ย
อ่า
ห้าก็พอแล้วมั้งไอ้เหี้ย
ใส่เข้าไปครับ
โอ้โหไอ้เหี้ย
แล้วกูจะหนีบยังไงอ่ะ
อ่ะพอแล้วพอแล้ว ใส่ไว้ห้ามถอดแล้วปิดตา
ลืมความเจ็บไปได้เยอะเลย
ปิดตาครับ
เปรี้ยวยิบหายเลยต้อไอ้ตอบต้องกินเปรี้ยววะไอ้เหี้ย
มันเป็นไอ้ต้อไปแล้วนะครับ
อร่อยพี่อร่อย
อ่ะเดี๋ยวผมจะไปเอาอย่างต่อไปนะครับผม
เดี๋ยวอันสุดท้ายเนี่ยแหละ
อื้อหือ
อ่ะอย่างต่อไปนะครับ
ไอ้เหี้ยเปรี้ยวจะไม่รู้จักอะไรแล้ว
อาปากครับ พี่โฉอาปาก
กูก่อนเลยเหรอ
อาปากครับ ห้ามพูดห้ามพูดครับห้ามพูดอาปาก
อืม อื
ห้ามพูดครับห้ามพูด
ม อืม
อ่ะอาปากครับ
อื้อหือ
ห้ามพูดห้ามพูดกินนั้นหมดก่อนนะครับแล้วกลืนลงไปด้วยนะครับ
เดือ
เป็นยานะครับ
อื้อหือ
โอ้มึงให้เคี้ยวไงเนี่ย
โอ้ยเหี้ยไม่เคี้ยวไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์ เคี้ยวจะลาดแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ขมปิดแล้วอ่ะ
ต้องกลืนต้องกลืนลงไปเคี้ยวต้องกลืนลงไปด้วยนะครับโทษฐานตอบผิดนะครับ
อือ
ให้เปิดตาได้ให้ตอบก่อนให้ตอบก่อน
มะนาวไอ้เหี้ย
อ่ามะนาวนะครับผมเปิดตา
เอกขันเลยอันเนี้ย อื้อหือ
เป็นไงครับ
เหี้ย
ไอ้พี่โฉไปไหน
ฮะ
พี่โฉไปไหนอยู่ไหน
อะไร
ห้ามคายกินเข้าไป
กินแล้วไง
ขยะมึงไปไหนวะ
กินเข้าไปอย่าคายกินเข้าไปให้หมด
โถ่
มันข
โอ้โห
เหี้ย
มนะเว้ย
กินเข้าไปครับถือว่าผิด
เหี้ย
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับผมฝากทีมงานเราด้วยนะครับละอองไฟคาเฟ่นะครับผมและก็มนุษย์เงินเดือนมันเหนื่อยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครั
สวัสดีครับ
บกดไลค์กดแชร์ให้เราเยอะๆนะครับ
ครั้งหน้านี่มึงไม่ต้องคิดคอนเทนต์แล้วนะไม่ต้องคิดแล้วนะไอ้เหี้ย
สนุกทั้งนั้นเนี่ยของผมอะใช่ไหมคุณผู้ชม
แต่ละอย่างเจ็บชิบหาย
เออ
เขาไม่ชอบ
เดี๋ยว เดี๋ยวมากินกันเร็ว ทุกคน มาเปรี้ยวปากใครดูตอนคืนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมมะขามยั่วๆจ้า
สุดยอด
เหี้ยเปรี้ยวชิบหาย
ก็เข้ากัน
อืม
และ
เปรี้ยวมาก
อร่อยครับ
พี่โสนนี่แพ้ของเปรี้ยวนะครับ ผมก็เริ่มจะแพ้แล้ว
แพ้ท้อง
ไปแล้ว แพ้แล้ว